โอเคนะครับผมก็ขอกราบสวัสดีเพื่อนทุกคนแล้วที่เข้ามาดูคลิปวิดีโอนี้คลิปนี้นะครับจะมาสอนวิธีการสร้างเงินสร้างรายได้นะครับเข้า True Money Wallet จากแอปหาเงินมาใหม่นะครับในส่วนแอปนี้นะครับเป็นการที่เราแตะหน้าจอเลื่อนซ้ายขวาประมาณนี้นะครับก็จะเป็นการที่เราเล่นเกมนะครับเราเล่นเสร็จตาหนึ่งนะครับเราก็จะได้รับเหรียญมาเนาะของแอดเนี่ยก็ประมาณ 3,000 เหรียญนะครับประมาณนี้ ในส่วนของใครนะครับที่ดูคลิปนี้นะครับอยากจะสร้างเงินสร้างรายได้นะครับเข้า True Money Wallet ตอนนี้สามารถที่จะดาวน์โหลดแอปได้ตามผมเลยนะครับ โอเคนะครับซึ่งสำหรับใครนะครับที่ดูคลิปนี้นะครับกดไปที่ลิงก์ใต้คลิปนะครับก็จะมีคำว่าลิงก์ดาวน์โหลดเนาะกดคลิกเข้าไปได้เลยนะครับ หลังจากที่คลิกเข้าไปนะครับมันก็จะขึ้นนะครับหน้าต่างหน้าแรกประมาณนี้นะครับเรากดติดตั้งในขณะนี้ได้เลยนะครับ หลังจากกดไปนะครับก็มาติดตั้งในส่วนตัวแอปอะไรเรียบร้อยเนาะแอปนี้นะครับมีคนรีวิวสูงมากๆนะครับคนดาวน์โหลดเนี่ยเยอะมากๆเลยเนาะ ก็เป็นแอปที่มีการรีวิวนะครับมีการถอนนะครับ ก็กดเปิดได้เลยนะครับหลังจากที่ทำการติดตั้งในส่วนตัวแอปเสร็จนะครับหลังจากนั้นนะครับก็มากดเปิดเข้ามาเนี่ยมันก็จะมีให้เราเลือกลงทะเบียนนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือว่า Google นะครับเราก็เลือกลงทะเบียนให้เรียบร้อยได้นะเพื่อนๆสะดวกกันไหนก็เลือกลงทะเบียนด้วยนั้นไปนะครับหลังจากเลือกลงทะเบียนเสร็จนะครับก็จะขึ้นหน้าต่างหน้าแรกประมาณนี้เราสามารถมากดเล่นเกมได้เลยนะครับซึ่งการเล่นแต่ละรอบนะอย่างที่แอดบอกเลยนะว่ามันจะได้รับเหรียญมาเนาะเราก็นำเหรียญตัวนี้ไปแลกนะครับส่วนใครที่ยังแลกเหรียญไม่ได้นะครับเราก็ต้องเล่นให้ถึงเลเวล20เลเวล10ก่อนนะครับหรือว่าอัปเกรดนะครับตรงด้านล่างมุมขวาเนาะให้มันเป็น max ก่อนนะครับก็คือเลเวล20นะครับเลเวล10ตามลำดับเนาะซึ่งต้องบอกก่อนนะใครที่ยังไม่ทำการใส่ในส่วนตรงรูปคนมุมบนขวานะครับตรง ID ตัวนี้เนาะ เราก็เอารหัสที่อยู่ใต้คลิปนะครับไปกรอกได้นะครับก็จะเป็น 68140448นะก็ฝากด้วยส่วนใครจะกรอกเป็นรหัสของเพื่อนๆก็ได้นะครับตัวเนี้ยมันจะได้รับธนบัตรสีแดงฟรีๆเนาะตัวเนี้ยไม่อยากให้เพื่อนๆพลาดนะครับตัวนี้ลองเข้ามาเล่นกันดูนะครับ ในส่วนการทำงานของแอปนี้นะครับก็จะเป็นการที่เราแตะหน้าจอนะครับเลื่อนนะครับซ้ายขวาประมาณนี้เลยนะครับ ซึ่งในส่วนของใครนะครับที่ อยากจะใช้เวลาว่างนะหรืออยากจะเล่นเกมนะครับแล้วได้รับเงินเนาะตัวเนี้ย แอดก็แนะนำให้ลองเข้ามาศึกษากันได้นะครับในส่วนตัวนี้ เดี๋ยวจะให้ดูนะว่าเล่นเสร็จมันจะได้ใน2เหรียญเท่าไหร่นะครับ โอเคนี่ก็น่าจะผ่านแล้วนะครับนี่นะครับหลังจากที่เราเล่นผ่านนะครับ บางคนนะครับที่เพิ่งโหลดมาใหม่เนี่ยมันก็จะมีขั้นต่ำเนาะประมาณ แต่ละ100เหรียญ200เหรียญนะครับ ซึ่งเหรียญตัวนี้แหละนะครับที่แอดได้แต่ละรอบเนาะจากการที่เล่นเกมนะฮะเราเล่นเสร็จดูโฆษณาตรงคูณ2คูณ3คูณ4คูณ5เนี่ยก็จะได้รับเหรียญตามนี้เลยนะครับก็จะเป็นการดูโฆษณาส่วนใครที่ไม่ดูก็กดรับแค่600เหรียญก็ได้นะครับจากนั้นก็จะมีกล่องให้เราเปิดเนาะซึ่งภายในกล่องเนี่ยก็จะมีในส่วนของ970ในส่วนแบงค์สีฟ้านะครับตัวนี้เราสามารถเลือกได้นะครับนี่ของแอดก็จะได้เป็น500 500 500นะครับก็คือ500เหรียญนะครับ เดี๋ยวมาดูนะว่า 2,100 เหรียญนะครับกับของเดิมของแอดนะครับอีก 3,000 เหรียญเนี่ยเป็นเงินประมาณกี่บาทเนาะตอนนี้มี 5,000 เหรียญนะครับตีประมาณ 5,000 เหรียญก็ประมาณ8บาทแล้วนะครับในส่วนของแอปนี้ก็ประมาณนี้นะครับเป็นการที่เรา หาเหรียญนะครับจากการเล่นเกมนะครับแล้วก็มาอัปเกรดเนาะใครที่มีเหรียญแล้วอย่าลืมมาอัปเกรดให้มันเป็น max ก่อนนะครับหลังจากที่มันขึ้นมาเป็น max ปุ๊บ เราสามารถมากดแลกได้นะครับในส่วนของ เหรียญที่เรามีนะครับมันก็จะถูกแลกนะครับไปอยู่ใน ATM ตัวนี้นะครับเราสามารถเลือกในส่วนของเลข 8 หลักนะครับ ซึ่งการปลดล็อกเลขตัวนี้เราสามารถไปทำภารกิจรายวันได้นะครับนี่เพื่อปลดล็อกในส่วนของเลขนะครับ แล้วก็เป็นการดูวิดีโอสะสมครบ 10 ครั้งเล่นผ่านระดับ 10 นะครับประมาณนี้นะครับ ใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับสนใจอยากจะสร้างเงินสร้างรายได้นะครับแอปนี้ก็ยังทำเงินทำงานได้ปกตินะครับในส่วนแบงค์สีแดงนะก็ ยังสามารถถอนได้นะครับแต่ต้องทำภารกิจโดยการชวนเพื่อนเนาะใครที่เป็นสายชวนเพื่อนเนี่ยตัวนี้แอดก็เรียกได้ว่าแนะนำเนาะเพราะว่าของแอดก็ชวนประมาณ วันละไม่กี่คนก็สามารถถอนได้นะครับแต่ต้องทำให้ผ่านด้วยเนาะย้ำว่า มันต้องทำให้ผ่านด้วยนะครับแอดต้องบอกเรียนเพื่อนๆตรงๆนะว่า เราเชิญมาได้ก็จริงนะครับแอดจะอธิบายนิดนึงนะครับในส่วนของใครที่เป็นสายชวนเพื่อนนะครับกดปุ่มเชิญมุมขวาล่างปุ๊บนะครับมันก็จะมีรหัสคำเชิญนะครับมีการเป็นคัดลอกลิงก์อะไรต่างๆนะครับเราสามารถกดคัดลอก แล้วก็นำลิงก์ให้เพื่อนๆดาวน์โหลดตามหรือ จะให้เพื่อนใส่ในส่วนรหัสอ้างอิงของเรารหัสเชิญของเราก็ได้นะครับของแอดก็จะเป็น68140448นะซึ่งตัวเนี้ยของท่านผู้ชมก็จะแตกต่างกันออกไปนะครับ ตัวเนี้ยก็หากมีเพื่อนใส่ปุ๊บนะครับแล้วใส่เฉยๆเราได้ไหมก็ไม่ได้นะครับต้องตรงนี้ก็เรียนให้เพื่อนๆนะครับที่ เข้ามาดูคลิปเนี้ยก็คือเข้ามาเล่นจริงๆเนาะในส่วนตัวนี้เขาจะนับคนที่เล่นจริงๆนะครับอย่างเช่น เล่นผ่านระดับ5นะครับเราก็จะได้รับเท่านี้นะครับเล่นผ่านระดับ10นะครับเราก็จะได้รับเหรียญประมาณนี้เนาะก็ต้องชวนให้ถูกต้องด้วยเนาะประมาณนี้ฝากไว้ด้วยสำหรับใครที่เป็นสายชวนเพื่อนเนาะ ส่วน ธนบัตรสีฟ้าตัวนี้นะครับไม่ต้องไปทำภารกิจเพิ่มนะครับก็คือหากมันเป็นเงินที่สามารถกดถอนได้เนี่ยก็คือขั้นต่ำ 10,000 เหรียญเราก็สามารถถอนออกได้เลยนะครับสามารถกดออกถอนได้ทั้งหมดเลยเนาะใครที่หาได้เยอะตัวนี้มันก็จะไม่จำกัดเลยนะครับในส่วนของ ATM ก็เช่นกันนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งแอปที่แอดนำมารีวิวนะครับก็ยังเล่นได้จ่ายปกตินะก็มีเพื่อนๆของเราที่ถอนไปทุกวันเนาะก็จะมีรายละเอียดขึ้นมาทุกวันนะครับในส่วนแอปนี้อัปเดตล่าสุดนะครับวันนี้ก็ยังเล่นได้ถอนได้ปกตินะครับสำหรับใครที่สนใจอยากจะสร้างเงินสร้างรายได้นะครับเข้ามือถือนะครับใครที่ดูคลิปนี้ฝากเลื่อนไปกดไลค์กดแชร์สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนขอบคุณมากที่ดูจนจบนะครับ